คือนารีกับผู้หญิงนะฮะ
และตอนนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ในโลกเดี๋ยวจะว่าในโลกนะฮะ ที่ไหนก็ไม่มีนะ
ฟันก็มีนะฮะถ้าสังเกตดูให้ดีฟันจะมีนะข้างในนี้มันจะมีฟันด้วยดูให้ดีๆนะ
คุณหมอคะตกลงใช้กล้องส่องจะเช็คไม่ได้เหรอคะ
เมื่อขยายนี้ขึ้นมานั่นเอง
ขยายลักษณะผิว
แต่คิดว่าคือได้ขนาดเป็นเซลล์นี้ต้องไปยังไงจะต้องไปตัดลงมาแล้วก็ไปย้อม ปิด
เหรอคะ
จะลองส่องดูก็ได้แต่คิดว่าไม่น่าจะ
ถ้าส่องแล้วนี่มันจะเห็นลักษณะผิวแล้ว สามารถบอกได้ขยายออกมาว่าเป็นลักษณะนี้เป็นลักษณะของพืชหรือเนื้อเยื่ออะไรเงี้ย
เนื้อเยื่อ
ไม่ได้
ไม่ได้ คุยกับอาจารย์เสร็จ
ถ้าดูลักษณะภายนอกทั่วไปเนี่ยอันนี้เหมือนกับ เป็นผู้ใหญ่ที่ย่อส่วนมาเป็นเด็กขนาดเล็ก แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเด็ก คือตอนนี้มีปัญหาว่า มันเป็น จะดูว่าเป็นคนหรือเปล่าใช่ไหม
จะเป็นคนหรือเป็นพืช
เป็นคนหรือเป็นพืชคราวนี้จริงๆแล้วถ้าจะเป็นคนเนี่ย ก็คือต้องเป็นลูกกรอก ที่แห้งไปคือเด็กที่แท้งก็แห้งไปใช่ไหม คราวนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็น่าจะมีสัดส่วน เหมือนเด็กธรรมดา ที่อยู่ในท้องซึ่งธรรมดาถ้าเกิดเด็ก ที่มีแขนขาเนี่ยนะแล้วมีนิ้วครบอย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยตั้ง12 สัปดาห์ขึ้นไป อายุเด็กครรภ์ ซึ่งความยาวก็อย่างน้อยประมาณตั้ง12 เซนขึ้นไป ซึ่งเมื่อกี้ลองวัดดูเนี่ยประมาณ16 เซนก็ความยาวก็เป็นไปได้ที่จะอย่างนั้นแต่ส่วนนึงคือจริงๆแล้วหัวเด็กจะต้องค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับลำตัว ถ้าเป็นเด็ก12 สัปดาห์ไปเนี่ย อันนี้ดูว่าหัวค่อนข้างเล็กแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันเหี่ยวไปหรือเปล่าอาจจะบอกส่วนนี้ได้ยาก ครับสิ่งที่นำมาเอ็กซเรย์นี่นะครับ จะมีอยู่สองชิ้นฮะ ชิ้นทางขวาชิ้นที่ผมชี้อยู่นี้นะฮะ จะเห็นว่า คือจุดประสงค์ที่เราเอ็กซเรย์ครั้งนี้เพื่อเราอยากจะดูว่า เราจะเห็นโครงกระดูกไหม เพราะถ้าเป็นคนเนี่ยนะฮะหรือเป็นเด็กลูกกรอกเล็กๆอะไรเนี่ยจะต้องเห็นหรือถ้าจะต้องเห็นโครงกระดูกเพราะจากลักษณะภายนอกที่เห็นเนี่ย เห็นโครงกระดูกชัดเจน มีซี่โครงมีกระดูกสันหลังมีนิ้วอะไรเนี่ยเห็นค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็กซเรย์ควรจะเห็นกระดูกนะครับ แต่ถ้าได้ดูจากรูปนี้นะฮะ ถ้าดูส่วนแขนเนี่ยไม่เห็นโครงกระดูกนะฮะส่วนแขนนะฮะส่วนขาก็ไม่เห็นนะฮะ มีส่วนหัวซึ่งค่อนข้างจะดูยากมันเป็นกระโหลกหรือเปล่าฮะอันนี้ไม่ค่อยชัดเจน อันนี้บอกไม่ได้นะครับแต่ถ้ามาดูที่รูปนี้นะฮะ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ส่วนขาเราก็ไม่เห็นโครงกระดูกเหมือนกันนะฮะ ไม่เห็นเหมือนกัน แขนก็ไม่เห็นนะฮะ ส่วนหัวก็ไม่เห็น กระโหลกนะฮะ นะก็คงสรุปจากฟิล์มนี้ว่า เท่าที่เห็นคิดว่าไม่เห็นกระดูกนะฮะไม่เห็นกระดูก คืออันนี้ถ้าเป็นคนนะฮะ จะเห็นกระดูกซี่โครงนี้ฮะ เป็นซี่ๆนะฮะแล้วบางทีนี่คือกระดูกต้นคอที่เรามองเห็นนะครับนะฮะ ก็มีกระดูกไหปลาร้าอะไรแล้วแต่นี่กระดูกสะบักนะครับก็เห็นกระดูก ถ้าเป็นคนผู้ใหญ่ปกติ
แต่ถ้ามาเปรียบเทียบอันนี้เอากระดูกออกเลยค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบอันนี้ เนี่ยเรา ไม่เห็นฮะไม่เห็นซี่โครงเลยนะครับ ไม่เห็นซี่โครงเลยแล้วแขนก็ไม่เห็นกระดูก คือถ้าเราดูจากรูปภายนอกลักษณะเหมือนกับเป็นคนนะฮะคนย่อส่วนซึ่งถ้าเป็นคนย่อส่วนเนี่ย ถ้าดูสักขนาดนี้น่าจะเป็นเด็กอายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่ง 3-4 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีแขนขามีนิ้วอะไรอย่างนี้ชัดเจน แล้วจากที่ดูรูปเนี่ยจากที่ดูอันนี้จะเห็นว่ามีโครงกระดูก มีนิ้วชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นคนเอ็กซเรย์ก็ควรจะเห็น โครงกระดูก แขนและกระดูกสันหลังกระดูกหน้าอกอะไรนะฮะน่าจะมองเห็นแต่จากผลเอ็กซเรย์รูปนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยไม่เห็นโครงกระดูกชัดเจนอะไรนะครับแล้วก็ ถ้าเราเทียบกับเอ็กซเรย์เมื่อกี้ที่ให้ดูเอ็กซเรย์แตงกวาเอ็กซเรย์ดอกไม้อะไรนะก็ไม่เห็นโครงกระดูกเหมือนกัน คือถ้าดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยก็ไม่เหมือนคน
ในอดีตครูว่ามีสิคะเท่าที่ความคิดของครูนะคะ เพราะว่า ครูเชื่อว่าไตรภูมิเนี่ยค่ะท่านพรรณนามาจากของจริง
ผมพูดอย่างเดียวว่าเหตุทุกอย่างอยู่ที่คนมอง นะฮะ มองอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น
แต่สำหรับตัวผมนะฮะสำหรับตัวผมผมขอยืนยันกระต่ายขาเดียวครับ
ว่า
มนุษย์ต่างดาว